แล้วจ้าสำเร็จแล้วจ้า งาน DIY เก๋ๆสำหรับวันนี้ ไปดูกัน นี่เลย งาน DIY เก๋ๆของเรา น้ำตกจากข้องน้อย ข้องใส่ปลาเก่านะครับนี่ครับ นี่ข้างล่างก็จะเป็นไหปลาร้าเก่านะครับ นี่คืออ่างบัวเรา อันนี้จะเป็นปั๊มที่เอามาจากพัดลมไอเย็นที่มันเสียแล้วนะครับ เปิดไม่ติดก็เอามาใช้เป็นปั๊มน้ำได้นะครับ เก๋ๆ DIY ต่อสายไฟนิดหน่อยสายไฟเราก็ DIY นะทุกคนไม่ใช่สายไฟดิสวิตช์ไฟนี่ อันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟจากพัดลมนะ อันนี้จะเป็นตัวขวดยากันยุงนะครับ DIY เก๋ๆของเราสำเร็จเรียบร้อยกับน้ำตกข้องน้อย